Gta Morgan City เอ้ย รอดีดีหว่า <laughs> อ่ะสวัสดีครับ ผมหมออตลชมตรชโมยตรีจมุตรีแพทย์ประจำเมือง LV ครับ ภายในโรงพยาบาลเนี่ยมีการเปลี่ยนโฉมใหม่ ด้านในของโรงพยาบาลครับ ผมจะพาทัวร์เลยว่า มีความแปลกใหม่ และสวยงามขึ้นกว่าเดิมยังไง แค่เดินออกมาจากห้องพักนะครับ เป็นจุดสำหรับเปลี่ยนชุดของเจ้าหน้าที่แพทย์ เดินออกมาตามทางนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ย จะเป็นห้องเข้าเวรครับผม เดี๋ยวซ้ายเข้าเลย เคาน์เตอร์สำหรับแพทย์ทุกท่านสำหรับการเข้าเวรตรงนี้ อ่าวิสวยงามเคาน์เตอร์ทำมาได้เยี่ยมมาก และจะมีจุดรับเงินเดือน อ่าก็ทำได้ออกมาสวยสวยงามเลย แมปภายในตัวนี้ อืม เดินไปอีกครับ เลี้ยวขวาเลย อันนี้จะเป็นห้องสำหรับรักษาผู้ป่วยครับ เราสามารถนอนแล้วเพิ่ม เอช พี ของตัวเองได้ ให้กด N นะครับ ตัวเราก็จะนอนที่เตียง การนอนอาจจะขวางแบบนี้แปลกๆไปนิด แต่ว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาต่อการใช้ชีวิตของประชาชน ถึงท่ามันจะไม่ตรงแต่การใช้งานก็ใช้ได้ อ่า เมื่อเลือดเต็มแล้วเนี่ย เราก็จะออกจากเตียงประมาณนี้ โอ้ มีทีวีให้ดูด้วย แมปใหม่ตัวเดียวโอ้โหผมว่ามันดูโล่งดูสบายตาดีนะ โทนสีนี้ก็ใช้ได้เลย สวยมาก ทางนู้นก็น่าจะเป็นเอ่ออะไรสักอย่าง นี่คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นโถงเอ่อต้อนรับประชาชนตรงนี้ข้างหน้า มีหมอด้วยนะตอนนี้ อืม เนี่ย กว้างมากแล้วก็มีจุดบริการต่างๆ อืม อันนี้ก็จะเป็นจุดซื้อกล่องยา กล่องละ หนึ่งพัน บาทครับ ใช้แล้วเลือดเต็มเลย นี่กดซื้อมาเลย หนึ่งพัน ด้านหน้าเคาน์เตอร์นี่ก็ โอ้ มีอุปกรณ์พร้อมสำหรับในการต้อนรับ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นป้ายแล้วก็โอ้ย สวยงามว่ะโคมไฟ อ่า ตรงนี้ก็เป็นรายชื่อแพทย์ดีเด่นนะครับ ดูสิ มีแพทย์คนไหนบ้างนะ อุ้ยทำแต้มได้เยอะจังเลย ก็มาดูได้ จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันบ้างครับ ภายนอกก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เหมือนเดิม ปกติเช่นเดิมครับ แล้วเราก็จะเจออะไรนั่น เอ๊ะฮะ <laughs> อะไรวะน่ะ ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้ แล้วก็ถ้าหากใครอยากสมัครแพทย์โรงพยาบาล LV ก็ติดต่อได้ที่ Facebook ต่อสกุลหลงรักนะครับ ค่าสมัครนี่เริ่มต้น หกสิบ บาท ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ย เราก็อ่านได้ตามนี้เลยครับ ขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจนั่งเล่นเกมด้วยนะครับ ไปก่อนครับ